สวัสดีค่ะ เนเน่โพลอยจ้า
แบบคอกซิงค่ะ
และที่นี่คือศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ กับมหกรรมรถตอนเดียวพารวยครั้งที่หนึ่ง
วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้
และโปรโมชั่นของแถมอีกเยอะแยะมากมาย
รับสิทธิพิเศษก่อนใคร รีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ห้า
ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ห้า
รีบโทรมาเลยนะคะ